สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นรถ Eco Car นะครับเป็นรถยนต์ Suzuki Swift นะครับคันนี้เป็นรุ่น 1.2 GL นะครับเป็นปี 2014 นะครับเลขไมล์เนี่ยเพียง 40,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับต้องบอกเลยว่าน้อยมากๆนะครับ บอกเลยนะครับว่าคันนี้นะครับรถสภาพสวยจัดนะครับเลขไมล์น้อยนะครับพร้อมใช้งานนะครับลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้เราพาชมนะครับตั้งแต่สภาพภายนอกโครงตัวถังสภาพภายในกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันก่อนเลยนะครับ ต่อกันนี้นะครับตัวสีนะครับเงางามแวววาวเลยนะครับไฟโคมไฟด้านหน้าต่างๆสภาพใสสวยนะครับกระจังหน้านะครับสวยงามนะครับโลโก้ Suzuki เป็นโครเมียมนะครับไฟคู่หน้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าสภาพใสทั้งคู่นะครับเนี่ยเราซูมให้ดูแบบชัดๆนะครับสภาพใสสวยเลยนะครับอันนี้นะครับตัว ล้อแม็กนะครับลูกค้าครับเปลี่ยนมานะครับแต่ก็ต้องบอกว่าดูเหมาะสมกับตัวรถนะครับตัดกับสีเป็นอย่างดีเลยนะครับ สำหรับคันนี้ตัวมือเปิดประตูเนี่ยจะเป็น immobilizer นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าออปชันที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นออปชันที่ได้ใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้เป็นตัวกุญแจมือเปิด immobilizer ด้วยนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับตัวไฟท้ายนะครับเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเลยนะครับเราตัว Suzuki Swift นะครับตัวไฟก็ดูเป็นแนวตั้งนะครับโฉบเฉี่ยวนะครับมีโลโก้ Swift นะครับตัวท่อเนี่ยเก๋มากนะครับเพราะเป็นตัวท่อจะอยู่เป็นท่อคู่นะครับอยู่ตรงกลางนะครับ ในตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยมีมาให้ครบนะครับพร้อมด้วยโลโก้ต่างๆนะครับมีมาให้ครบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวถังกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับตรงตัวถังนะครับเริ่มจากฝากระโปรงด้านหน้าก่อนเลยนะครับตัวฝากระโปรงด้านหน้านะครับตัว หัวน็อตนะครับหัวน็อตฝากระโปรงนะครับสภาพสวยนะเนี่ยไม่มีการถอดนะครับไม่มีการถอดเลยนะครับมองมาตัวด้านล่างนะครับน็อตตัวในนะครับต่างๆเนี่ยสภาพยังเดิมๆนะครับปกตินะครับตัวแก้มตัวอะไรนะครับตัวนี้นะครับที่เป็นริ้วๆเนี่ยอันนี้จะเป็นเดิมนะครับจากโรงงานจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นรอยแต้มรอยป้ายคือพวกนี้พอมีการชนหนักมาหรืออะไรพวกนี้มันจะทำมาไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับอันนี้เห็นได้ชัดๆเลยนะครับว่าเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับ มองมาตัวคานด้านหน้านะครับก็เรียบร้อยดีนะครับใสๆกันเลยนะครับสำหรับตัวหัวน็อตนะครับเนี่ยนะครับตัวรอยปั๊มต่างๆสติ๊กเกอร์นะครับมีอยู่ครบปกตินะครับ ตัวเครื่องนะครับเล็กกระทัดรัดนะครับประหยัดน้ำมันนะครับแต่อัตราเร่งดีนะครับขับสนุกนะครับ ตัวสติ๊กเกอร์มอกจะมีติดอยู่ตรงเบ้าโช้คด้านขวานะครับนี่นะอยู่ติดอยู่เลยนะครับแล้วก็จะมีตัว รอยแต้มนะครับจากโรงงานนะครับอันนี้เป็นตัวเลขตัวถังนะครับในตัวถังก็จะอยู่ติดอยู่ด้านหน้านะครับด้านหน้าฝั่งขวานะครับ พวกหัวน็อตต่างๆนะครับก็เดิมๆปกตินะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับเหมือนกันนะครับหัวน็อตนะครับฝากระโปรง สำหรับตัวประตูนะครับด้านฝั่งผู้โดยสารนะครับตัวรอยปั๊มประตูต่างๆอันนี้เราดึงยางออกมาให้ดูเลยนะครับรอยปั๊มต่างๆนะครับเรียบร้อยดีนะครับเรียบร้อยดีตัวเสากลางนะครับมองมาถึงด้านล่างนะครับอันนี้จะเป็นตัวแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจเลขตัวถังนะครับก็เรียบร้อยไม่มีการหลุดลอกนะครับ นี่จะเป็นตัวรอยปั๊มนะครับประตูหลังนะครับฝั่งด้านผู้ขับขี่ผู้โดยสารนะครับขอโทษทีนะครับท่านผู้โดยสารนะครับเนี่ยตัวรอยปั๊มต่างๆนะครับเห็นไหมสภาพก็เดิมๆปกตินะครับนี่ครับก็จะเป็นตัวปั๊มบางๆนะครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยดีนะครับ จะเป็นตัวประตูด้านหน้านะครับฝั่งผู้ขับขี่นะครับเนี่ยพวกรอยปั๊มเรียบร้อยนะครับ เปิดให้ดูชัดๆนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยเลขไมล์จัดว่าน้อยนะครับเราก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยเห็นสภาพนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ มองมาด้านล่างนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆเห็นไหม เรียบร้อยมากนะครับเรียบร้อยเลยนะครับมองมา นี่เป็นประตูด้านหลังนะครับฝั่งผู้ขับขี่นะครับเนี่ยพวก รอยปั๊มต่างๆนะครับก็เรียบร้อยนะครับทั้ง4บานทั้ง4บานประตูเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ แล้วจุดสุดท้ายนะครับมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับตัวหัวน็อตนะครับฝากระโปรงท้ายนะครับนี่ น็อตนะครับก็เดิมไม่มีการขันนะทั้งสองฝั่งจะเหมือนกันหมดนะครับเนี่ยนะสภาพสวยเหมือนกันเลยนะครับ มองมาด้านล่างตรงอ่างกระทะนะครับ สีจะเป็นแบบนี้เดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวรอยแต้มนะครับรอยแต้มนี่ก็จะเดิมๆจากโรงงานมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับเป็นรถสวยคันหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในกันบ้างนะครับภายในคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับสภาพก็สวยใสๆเลยตะเข็บด้ายสีแดงนะครับภาพสวยเลยนะครับ พร้อมใช้งานนี่เป็นตัวเบาะตอนหลังนะครับเบาะแถวหลังนะครับก็เรียบร้อยดีนะครับเรียบร้อยดีนะครับวันนี้ นี่เรามาภายในกันบ้างนะครับคันนี้ได้เป็นตัวปุ่มพุชสตาร์ทเลยนะครับนี่นะสตาร์ทติดได้ง่ายนะครับ นี่ตัวเรือนไมล์นะครับดูสวยงามนะครับเลขไมล์ก็อยู่ที่ 44,000 กว่ากิโลเมตรนะครับก็บอกเลยว่าน้อยมากๆนะครับตัวเลขไมล์ก็มีการตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ พวงมาลัยต่างๆสภาพต่างๆเนี่ยยังเอี่ยมพร้อมใช้งานเลยนะครับต้องบอกอย่างหนึ่งว่าตัว Suzuki Swift นะครับที่นั่งของเขาเนี่ยก็จัดว่าไม่ได้แคบเลยเนี่ยตัวผมเนี่ยสูงอยู่ประมาณ 175 นะแต่นั่งแล้วรู้สึกว่า มันมองแล้วกว้างๆนะครับกว้างๆนะครับมองแล้วเนี่ยมันเหมือน โปร่งๆนะครับเพราะว่าผมว่าด้วยหลังคาด้านบนด้านหน้าเนี่ยจัดว่าค่อนข้างสูงด้วยนะครับแล้วก็มองไปตัวหน้ากระจก ต่างๆเนี่ยมันดูกว้างนะครับแล้วก็ตัวที่วางขาที่อะไรเนี่ยผมว่าเหลือๆนะครับสบายๆนะครับก็สูงประมาณ 175 เนี่ยก็นั่งขับได้สบายๆนะครับถึงจะมองว่าดูเป็นรถแบบขนาดเป็นอีโคคาร์จริงนะครับแต่ว่า ผมว่ารองรับได้เลยนะครับสำหรับบางท่านที่ ตัว สูงตัวใหญ่พอ ในระดับหนึ่งนะครับ สำหรับคันนี้นะครับตัว หน้าจอต่างๆนะครับวิทยุก็เป็นวิทยุเดิมนะครับอันนี้ก็ สภาพยังสวยอยู่เลยเห็นไหมตัวพวกหน้าจอต่างๆสภาพสวยนะตัวนี้ก็จะมีตัว USB มาให้ด้วยนะครับ USB มาให้ด้วย ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับก็ ดูแล้วนะครับดูแล้วสภาพพร้อมใช้งานจริงๆนะครับแล้วก็ยังใหม่มากนะครับเลขไมล์ก็น้อยมากๆด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่หากันอยู่นะครับคันนี้นะครับราคาสุดพิเศษเลยนะครับเพียง 279,000 บาทนั่นเองนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับหรือหากันอยู่นะครับสามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรนะครับที่ขึ้นไว้แล้วนะครับตรงหัวข้อนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งสั่นๆนะครับถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่ผมรีวิวเข้าไปจะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ